หลังจากที่นางเอกได้รับการช่วยเหลือจากพระเอกไม่ให้ถูกรถชน เธอจึงพาพระเอกขึ้นแท็กซี่ พระเอกบอกว่าบอกได้หรือยังว่าใครเป็นอะไร นางเอกบอกว่าแม่เธอตกบันไดและอยู่ ไอ ซี ยู พระเอกเลยสั่งแท็กซี่ให้ไปปูซาน นางเอกบอกว่าไม่ใช่แม่ฉันอยู่โรงพยาบาลแถวนี้ย้อนเวลากลับไปจินซองได้ขับรถมาหาเพื่อนๆที่กำลังเล่นเกมอยู่ และเขาก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าไปเที่ยวทะเลกันทุกคนตกกระจายแต่ก็ยอมไปด้วยดี ผลปรากฏว่าระหว่างทางนึกว่าจะเป็นทะเลใกล้ๆแต่ที่ไหนได้ทะเลปูซาน จินซองเลยเล่าให้ฟังว่าซอยองโทรมาแต่เช้า และบอกว่าลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่ห้องให้เอาไปให้หน่อยที่ปูซาน นี่ล่ะค่ะ เป็นที่มาของการพาเพื่อนๆไปปูซาน ทั้งสี่หนุ่มขับรถไปก็ร้อนไป เพราะด้วยความที่รถเก่าซะเหลือเกิน ระบบก็รวน เพื่อนๆต่างลงมติให้ปิดกระจกและเปิดแอร์ ผลปรากฏก็รถถอยหลังซะอย่างนั้น ส่วนนางเอกที่อยู่ปูซานก็กำลังช่วยแม่เตรียมของเพื่อที่จะขายของ แต่ซอยองเข้ามาและชวนนางเอกไปเที่ยวทะเล นางเอกแปลกใจว่าทำไมต้องชวน ซอยองบอกว่าเขาลืมโทรศัพท์ไว้และให้จินซองเอาโทรศัพท์มา แต่นางเอกก็ไม่อยากไป ซอยองบอกว่าพระเอกก็มาด้วย เท่านั้นละจ้านางเอกตอบตกลง เมื่อทั้งสี่หนุ่มถึงทะเล เพื่อนๆก็จะไปกินข้าว แต่จินซองไม่ไปอยากอยู่กับซอยอง นางเอกเลยพาทั้งสามหนุ่มมากินข้าว ร้านนี้เป็นร้านพื้นเมืองของปูซานทำอาหารเกี่ยวกับ pagfish อร่อย pagfish มีรูปร่างลักษณะคล้ายปลาไหล ส่วนใหญ่คนพื้นเมืองจะรับประทาน เวลาทำก็เอาไปย่างกับฟางถึงจะได้กลิ่นฟางหอมๆ และทำให้ลอกหนังกับเนื้อง่าย เอาละพร้อมแล้วก็หม่ำเมื่อกินข้าวเสร็จพระเอกและเพื่อนๆมาเจอเกมทุบกระเบื้อง ทั้งสามได้แข่งขันกัน สรุปว่าพระเอกชนะและได้รับรางวัล นั่นก็คือพวงกุญแจตุ๊กตา และเขาได้มอบให้กับเธอ จากนั้นทั้งสี่คนก็กลับมาที่ชายหาดและกำลังจะเล่นเกมแต่ว่าขาดผู้เล่นอยู่คนหนึ่งนางเอกเลยไปเรียกซอยอง ยกที่หนึ่งเริ่มได้ ฝ่ายนางเอกเข้าโจมตีก่อน และแย่งชิงหมวกของฝ่ายตรงข้ามมาได้ แต่ถ้าว่าเธอไม่ได้ตั้งใจทำให้หน้าของซอยองเป็นแผลซอยองเริ่มโกรธเธอ ยกที่สองตามมาซอยองขึ้นจระเข้ฟาดหางถีบนางเอกซะตกลงทะเล เท่านั้นแหละจ้าทะเลเดือดสองพี่น้องทะเลาะกันจนไม่รู้หนุ่มๆจะห้ามยังไงซองจูเลยบอกว่าเธอเป็นพี่น้องกันนะทะเลาะกันทำไม ทั้งคู่เลยหยุดการทะเลาะและซอยองก็กลับ แต่ถ้าว่านางเอกทำพวงกุญแจที่พระเอกให้หายไป นางเอกจึงดำผุดดำว่ายอยู่ตรงนั้น ส่วนพระเอกก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ถึงขนาดค่ำแล้วนางเอกยังหาอยู่ กลุ่มเพื่อนพระเอกบอกว่าไปหาอะไรกินกัน แต่พระเอกเสนอว่าเดี๋ยวจะไปถามนางเอกก่อนว่าแถวนี้มีอะไรน่ากิน ปรากฏว่าพระเอกยังเจอเธออยู่ที่ทะเลอยู่เลย เขาจึงเรียกเธอให้ขึ้นจากทะเลทำไมเล่นน้ำนานจังขึ้นมาได้แล้ว นางเอกขึ้นมา แต่ทว่าเธอมีแผลที่เท้า พระเอกจึงเอาเสื้อคลุมให้เธอเพราะอากาศหนาวและอุ้มเธอขึ้น พร้อมกับบอกว่าเธอหนักเหมือนเม็ดถั่วเลย เขาได้พาเธอไปทำแผลและถามว่าทำไมไปอยู่ในน้ำนาน เธอจึงเล่าให้ฟังว่าทำพวงกุญแจหาย หลังจากที่เธอเปลี่ยนชุดเสร็จก็ได้พวงกุญแจใหม่ทันที พระเอกเดินพยุงนางเอกมาส่งถึงบ้านจนเจอแม่ของนางเอก แม่ของเธอต่อว่าที่เธอไปทำร้ายซอยอน เธอบอกกับแม่ว่าเธอก็ได้รับบาดแผลเช่นเดียวกัน และเธอก็เดินเข้าบ้าน ส่วนพระเอกก็โดนแม่ของนางเอกถามว่าเป็นคนทำร้ายลูกสาวเธอหรอ พระเอกบอกว่าแผลที่เท้าของนางเอกคือนางเอกลงไปในทะเลแล้วน้ำทะเลมันกัด แม่ของนางเอกเลยขอบคุณและมอบเงินให้ ทีแรกพระเอกจะไม่เอา แต่แม่ของนางเอกคะยั้นคะยอ เลยต้องรับตามมารยาทและบอกกับพระเอกว่าอย่าให้ฉันรู้นะว่าเธอทำอะไรจีอู พระเอกลาแม่ของนางเอกกลับตัดภาพมาในปีปัจจุบันนางเอกและพระเอกได้มาที่โรงพยาบาลและมาเจอแม่ของเธอ แม่ของนางเอกแซวว่านี่แฟนของนางเอกเหรอ นางเอกตอบว่าไม่ใช่ แต่พระเอกก็ยังงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่ของนางเอกจำเขาไม่ได้เลยพระเอกเลยขอตัวไปซื้อของให้กับนางเอกก่อน ในขณะนั้นผู้จัดการศูนย์ที่แม่นางเอกอยู่ได้มาถึงพอดี และขอคุยกับนางเอก บอกว่าความผิดครั้งนี้ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับศูนย์เลย เพราะผู้ป่วยจะออกไปห้องน้ำแต่ผู้ป่วยดันไปบันไดหนีไฟและพลาดตกไปเอง และเขาก็ได้ให้อ่านกฎของทางศูนย์ ว่าแม่ของนางเอกทำผิดจริง กับผู้ป่วยที่สมองเสื่อมระดับสามทางศูนย์ก็เกินที่จะรับไหว แล้วยังจะเป็นอย่างนี้อีก ทางศูนย์ไม่ขอรับผิดชอบใดๆและขอคืนผู้ป่วยให้กับทางบ้าน ในขณะที่สนทนาอยู่นั้น พระเอกมาได้ยินทั้งหมด พระเอกถามว่าแม่เป็นยังไงบ้าง แม่นะหรอ กระดูกซี่โครงหักโชคดีนะยังไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าก็อย่างที่รู้นั่นแหละ แม่เป็นสมองเสื่อมระดับสาม ส่วนทางด้านอูซองก็ให้ช่างมาดูห้องน้ำที่เกิดเหตุไฟไหม้ ซอยังบอกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าฉันเจอหุ้นส่วนแล้วฉันจะคืนให้คุณ อูซอนบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ หลังจากนั้นเขาบอกกับเธอว่าต่อไปผมจะขีดเส้นให้คุณใหม่ เพราะผมชื่อซอนอูซอน ความหมายก็คือเคารพในเส้น จากนั้นมีพัสดุมาส่ง ซอยอนเป็นคนรับพัสดุและปรุงอาหารในพัสดุเสร็จสรรพ อูซอนเข้ามาเห็นเธอกำลังยุ่งกับพัสดุของเขา อูซอนเลยต่อว่าเธออย่างรุนแรงว่านี่มันงานของผม ไม่ว่าจะกินชิมหรือถ่ายรูป คุณไม่สมควรที่จะเข้ามาก้าวก่าย ซอยอนบอกว่าเขาหวังดี เพราะว่าเขาเห็นมือเจ็บ แต่อูซอนไม่ได้รับความหวังดีนั้น พร้อมกับนำอาหารไปทิ้งแล้วบอกว่าผมไม่น่ายุ่งกับผู้หญิงชั้นต่ำเลย และอูซอนก็เดินหนี ส่วนซอยอนก็เดินตามพลาดไปสะดุดกับขอบโต๊ะทำให้ซอยอนไปทับกับอูซอน ซอยอนเลยบอกว่าอูซอนเป็นอะไรหรือเปล่า เขาผลักเธอและรีบวิ่งหนีทำให้ซอยอนคิดว่านี่มันน้อง virgin นี่นาได้ทีเสืออย่างเจ๊แล้ว ส่วนทางด้านนางเอกก็เตรียมของเกี่ยวกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ save แม่ของตัวเอง เพราะแม่ต้องไปอยู่กับเธอสักพักหนึ่ง และมาปรึกษาหน่วยงานราชการที่ดูแลเกี่ยวกับผู้ป่วยทางด้านนี้ว่ามีคนดูแลหรือไม่ เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่างเร็วสุดก็ครึ่งเดือน ถ้าช้าสุดก็หนึ่งเดือน แต่ว่านางเอกไม่มีเวลาถึงขนาดนั้น จากนั้นนางเอกก็มาทำงานและปรึกษากับพี่พยาบาลว่าถ้าเกิดว่ามีโรงพยาบาลเอกชนไหนรับสมัครบอกฉันนะคะ รุ่นพี่พยาบาลบอกว่าคิดดีแล้วเหรอที่จะลาออกจากโรงพยาบาลรัฐ นางเอกบอกว่าเธอน่าจะทำสามกะไม่ไหวถ้าเอาแม่มาอยู่ด้วย หลังจากนั้นเธอก็ไปรับแม่และบอกแม่ว่าข้างบนคือบ้านของเรา และอีกไม่นานเราจะย้ายที่อยู่กันใหม่ ทันใดนั้นก็มีเสียงหมาเห่า นั่นก็คือเจ้าถั่วนั่นเอง พระเอกพาเจ้าถั่วไปเดินเล่นมา แต่ถ้าว่าแม่ของนางเอกกลัวหมาถั่วเลยต้องไปอยู่กับพระเอกก่อน ในเช้าวันต่อมาที่บ้านอูซอน โซยองลุกหนัก โซยองเห็นอูซอนใส่เนคไทไม่ถนัด เธอก็เลยไปใส่ให้มานี่ค่ะ เดี๋ยวฉันใส่เนคไทให้ เออเออไม่ต้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้ยังไงคะ เดี๋ยวเราแลกกัน จากนั้นเธอก็หันหลังให้อูซอน และบอกให้เขารูดซิปข้างหลังให้หน่อยเพราะรูดไม่ถึง เท่านั้นแหละ อูซอนก็เดินหนี แผนสอง อูซอนเดินมาที่จอดรถแล้วลืมกุญแจรถ แต่พอหันหลังไปเท่านั้นแหละ ซอยองอยู่ข้างหลัง อูซอนพยายามจะคว้ากุญแจ หนึ่ง สอง สามกล้าจับหน้าอกก็ลองดู อูซอนแทบเบรกมือไม่เธอบอกว่าจะขับรถให้เขา และอูซอนก็ไปนั่งในรถแต่โดยดี หลังจากนั้นซอยองไม่หยุดเอื้อมมือเข้าไปใกล้เขา นี่คุณ คุณจะนั่งรถอ่ะ แล้วคุณไม่คาดเข็มขัดเหรอคะ ฉันช่วยคาดนะ เขาสตันไปสามวิทำไมคุณไม่ไปตามหุ้นส่วนของคุณที่โกงเงินไปฮะ ตามอะไรผมเนี่ย ก็ไปตามแต่ไม่มีตังค์จะทำยังไงดีเออที่คุณทำดีกับผมมาเป็นเพราะคุณอยากได้ตังค์เหรอ ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ แค่อยากให้คุณพูดขอโทษ ที่คุณพูดกับฉันว่าผู้หญิงชั้นต่ำขอโทษมาสิคะ อูซอนไม่ขอโทษ แล้วบอกว่าผมจะไปขึ้นแท็กซี่ซอยอนบอกว่าไอเด็กตัวน้อย คิดจะไขว้กับเจ๊เหรอจ๊ะ ถ้าไม่ขอโทษก็จะไม่หยุดช่วงนี้น่ะกำลังอยู่ในกระแสอยู่นะจ๊ะ ส่วนทางด้านนางเอกวันนี้แม่ของเธอก็อยู่กับเธอเป็นวันแรก แม่ของเธอพยายามติดไฟเพื่อที่จะทำอาหารให้กับลูกสาว แต่เธอบอกกับแม่ว่าให้ไปรออยู่ที่โซฟาเดี๋ยวฉันจะทำเอง หลังจากที่เก็บของอยู่นั้น เธอหันไปก็ไม่เจอแม่แล้ว และแม่ของเธอออกไปข้างนอก ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งทักว่าเป็นเธอ แม่บอกกับเธอว่าช่วงนี้เป็นเวลาเลิกเรียนของจีอู ฉันเลยต้องมารับลูกนางเอกเลยบอกว่าได้ค่ะ คุณไปรอที่บ้านนะ เดี๋ยวฉันไปรับลูกคุณให้ ในเวลาต่อมาอูซอนได้เลิกงานเผอิญมาเจอกับซอยอนในลิฟต์เธอได้ให้ของกับเขา นั่นก็คืออาหารที่เธอทำผิดพลาดไปในวันนั้น จากนั้นอูซอนก็ทำอาหารแต่จู่ๆซอยอนก็เข้ามากอดทางด้านหลังทำให้เขาต้องหลบไปกินน้ำแต่เธอก็ยังไม่วายตามไปและล็อกตัวไม่ให้เขาไปไหน เขาจึงขอโทษ จากนั้นเธอก็เดินกลับ แต่ถ้าว่าคราวนี้เขาเป็นฝ่ายลุกมั่งเขาอุ้มเธอขึ้นเตียง และค่อยๆโน้มตัวลงไปใกล้ๆเธอ แล้วบอกกับเธอว่าถ้าคุณล้ำเส้นได้ ผมก็ล้ำเส้นเป็นเหมือนกัน ส่วนนางเกก็พาแม่มาที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะดูเกี่ยวกับกระดูกทันใดนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์จากพระเอกให้ออกมาข้างนอกผู้อำนวยการศูนย์ถือกระเช้ามาขอโทษนางเอกและบอกว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนางเอกก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระเอกจึงเล่าให้ฟังว่าเขาแอบเข้าไปในศูนย์และตรวจสอบความผิดทั้งหมดโดยเฉพาะทางเดินของแม่นางเอกซึ่งมันมืดแต่ก็มีคำสั่งส่วนกลางให้ปรับปรุงเรื่องไฟแต่ทางศูนย์ก็ไม่ปรับปรุงแค่นั้นแหละจากนั้นพระเอกก็เอาโบชัวศูนย์บำบัดใหม่มาให้นางเอกในวันต่อมาทั้งสามคนได้ไปศูนย์บำบัดใหม่แม่ของนางเอกชอบนางเอกจึงขอตัวออกไปทำสัญญาและแม่ของเธอได้มอบเงินให้กับพระเอกพร้อมพูดว่าถ้าคุณทำอะไรคุณจีอูฉันจะไม่เอาคุณไว้แน่จากนั้นทั้งคู่ก็ออกมาจากสถานบำบัดนางเอกบอกว่าคุณรู้ไหมความรู้สึกผิดกับการรับผิดชอบมันคือภาระฉันบอกตามตรงว่าฉันรู้สึกโล่งใจนะที่แม่อยู่ที่นี่คุณว่าฉันเลวไหมในเช้าวันต่อมาอูซอนได้มานัดกับนางเอกเพื่อที่จะขอโทษวันนั้นที่เขาเมาเรื้อนและพาไปกินอาหารแต่ทว่าดันไปเจอพระเอกกับโซยอนและ อี พี ที่ห้าก็จบลง ย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้มีคนโทรหาซอยองบอกว่าเจอยอนอาแล้วและเธอก็มาตามหายอนอาที่โรงพยาบาลยอนอาบอกว่าเธอเอาเงินมารักษาลูกของเธอลูกของเธอเป็นมะเร็งจากนั้นเธอก็โทรหาพระเอกให้มาที่ร้านที่เธอกินเหล้าอยู่เมื่อพระเอกมาถึงที่ร้านโซยองบอกความจริงทุกอย่างทั้งเรื่องธุรกิจพังและเรื่องที่ไม่มีเงินติดตัวแถมยังอาศัยบ้านคนอื่นอยู่เธอไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆขณะที่เธอกำลังเอื้อมไปหยิบโซจูผมของเธอก็ได้ไปจุ่มกับน้ำซุปทำให้พระเอกต้องมานั่งเช็ดผมของเธอและเป็นจังหวะเดียวกับที่นางเอกและอูซอนเข้ามาในร้านพอดีจากนั้นนางเอกก็ออกนอกร้านทันทีอูซอนบอกว่าไม่ลองทักพระเอกหน่อยหรอ นางเอกตอบว่าไม่ อูซอนเลยถามนางเอกว่าเขาสองคนเป็นแฟนกันหรอ นางเอกตอบว่าพระเอกมีคู่มั่นแล้ว ต่อมาพระเอกกลับมาแล้วเจอนางเอก นางเอกเลยถามว่าทั้งสองคนแอบคบกันอยู่หรอ พระเอกบอกว่าไม่ใช่ เพราะซอยองมีปัญหาอยู่ ฉันเลยคุยกับเธอ ทันใดนั้นพระเอกได้รับข้อความว่าซองจูกำลังจะแต่งงาน พระเอกเลยชวนนางเอกไปงานแต่ง ส่วนทางด้านอูซอนก็ถามซอยองว่าวันนี้ไม่ไปจับหุ้นส่วนแล้วหรอ เธอบอกว่าหุ้นส่วนใช้เงินหมดแล้ว แต่เธอจะบินไปที่อเมริกาเพื่อไปรับโทษ ส่วนตอนนี้เธอขอไปหาพ่อเธอก่อน ส่วนทางด้านพระเอกและนางเอกทั้งคู่มาถึงที่งานแต่งและแสดงความยินดีกับซองจูและนางเอกก็ได้นึกถึงอดีต เมื่อครั้งก่อนนั้นที่มหาวิทยาลัย พระเอกและเพื่อนๆนัดกินหมูกระทะบนดาดฟ้าคืนนี้ โดยชวนนางเอกกับซอยองไปด้วย แต่นางเอกบอกว่าฉันต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ต่อมา หนุ่มๆก็นั่งกินหมูกระทะบนด่านฟ้าสบายใจเฉิบส่วนนางเอกก็กำลังเอาตัวรอดจากคุณยายเจ้าของหอเป็นพลวันเพราะว่าคุณยายคิดว่าซอยองอยู่กับเธอแต่เธอก็ปฏิเสธไปว่าซอยองเป็นเพื่อนของพระเอกคุณยายเลยพาซอยองไปที่ห้องของพระเอกแต่ก็ไม่หยุดถามอยู่นั่นแหละจนซอยองบอกว่าเธอเป็นแฟนกับพระเอกคุณยายเลยหยุดนางเอกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโกหกเรื่องนี้ด้วยในเช้าวันต่อมาซอยองมาเคาะห้องพระเอกให้ออกไปส่งแบบเนียนๆเหมือนแฟนกันนางเอกเห็นก็หมั่นเคี้ยวหลังจากที่พระเอกกลับมาจากส่องซอยองจินซองบอกว่าทำไมนายต้องทำอย่างนี้ด้วยในเมื่อรู้ว่าฉันชอบโซยองแต่ถ้าว่าพอรู้ความจริงจินซองก็ไม่ได้ว่าอะไรพระเอกซอยองก็เล่นหนักขึ้นแย่งที่นางเอกกินข้าวไปกรีดพระเอกที่สนามตอนเตะแบ่งไอติมให้หรือแม้แต่ต้องคีปลุกเล่นเนียนว่าเป็นแฟนกันจริงๆดูนางเอกของเราสิคะและอีตอนเดินกลับหอซอยองก็ไปควงแขนพระเอกกลัวไม่เนียนทีแรกนางเอกก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่พอเจอซองจูพูดว่าแบบเนี้ยแฟนกันชัดๆคุณพระนางเอกนี่ควันแทบออกหูเลยพร้อมจะลุยแต่ถ้าว่าจินซองทนไม่ไหวต่อยพระเอกไปทีหนึ่งจากนั้นทั้งคู่ก็มีเรื่องชกต่อยกันพอซอยองหันมานางเอกก็หายไปแล้วนางเอกมาหาคุณยายเจ้าของหอและบอกความจริงทั้งหมดจากนั้นทุกอย่างก็คลี่คลายบนด่านฟ้านางเอกพาซอยองมาซ้อมลีลาแต่ถ้าว่าพระเอกขึ้นมาพอดีซอยองเลยบอกว่าช่วยฉันหน่อยเถอะเป็นตัวแทนฉันทีนางเอกก็เลยเต้นลีลากับพระเอกซะเลยตัดภาพมาปัจจุบันทั้งคู่ได้เดินทางมาถึงบ้านซอยองมาถึงก็ตบนางเอกซะผัวใหญ่นางเอกไม่ยอมก็ตบคืนสิคะพระเอกเลยบอกว่าให้ทั้งคู่เปิดใจคุยกันซอยองไม่พอใจที่นางเอกไปย้ายอัฐิพ่อของเธอนางเอกบอกว่าโทรไปบอกแล้วแต่เธอไม่รับสายและเป็นเบอร์โทรศัพท์นางเอกพูดต่อไปว่าก็เพราะว่าเธออาจจะไปกินเหล้าหรือมั่วผู้ชายอยู่ทำตัวแบบต่ำๆแบบนั้นไม่ว่าเธอจะนิสัยแบบไหนแต่ขอร้องอย่ามายุ่งกับครูแทยองเพราะเขามีคู่มั่นแล้วคิดเหรอแม่สาวซอยองจะยอมจ้าโตกลับไปเลยวันนั้นที่ฉันเมาฉันไม่รู้ว่าเขามีคู่มั่นอยู่แล้วแต่เธอน่ะสิรู้ทั้งรู้ว่ามีคู่มั่นอยู่เธอยังเกาะแกะอยู่กับเขาอยู่ได้ใครกันแน่ที่มีความคิดต่ำๆทำตัวต่ำๆและถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้นก็ควรทำตัวใหม่ด้วยซอยองบอกว่าเดี๋ยวฉันจะคืนเงินทั้งหมดเกี่ยวกับค่าอัฐิของพ่อให้และเธอก็ไปในวันต่อมาอูซอนได้เห็นซอยองกำลังถือกระเป๋าเดินทางอูซอนเลยไปทักเธอจากนั้นเธอก็ให้อูซอนพาไปที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือร้านที่รับซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมเมื่อเธอได้เงินจากการขายกระเป๋าเธอก็นำเงินไปให้กับอูซอนค่าที่เธอทำห้องน้ำพังและเธอก็บอกต่อไปว่าถ้าเธอไปอเมริกาเธอติดคุกเธอก็คงไม่ได้ใช้ตังค์อีกแล้วส่วนด้านนางเอกที่กำลังขึ้นเวรก็ได้รับโทรศัพท์จากรุ่นพี่ว่าให้ลงมาหาหน่อยตอนที่เธอลงมารุ่นพี่บอกว่าวันนี้พระเอกมาและรุ่นพี่ก็บอกว่าเอาตั๋วนิทรรศการไปฉันคงไม่ได้ไป แต่นางเอกก็ตอบปฏิเสธแล้วลุกขึ้นไปทันที หลังจากนั้นรุ่นพี่ก็มาถามว่าเธอเป็นอะไร นางเอกก็บอกว่าเปล่า รุ่นพี่บอกว่าฉันพยายามทำให้เธอสนิทกับเขามากขึ้น แต่ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เธอไม่ชอบเขาเหรอ นางเอกบอกว่าชอบค่ะชอบมากด้วย แต่ถ้าว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว ฉันไม่กล้าแย่ง ถูกใจกับถูกต้อง ฉันเลือกทำถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น จะมีคนมาขอดูห้องเธอ รุ่นพี่ของเธอบอกว่ายังไม่ได้เอาประกาศออกอีกเหรอ นางเอกบอกว่ายังค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะได้ย้ายไปให้พ้นจากพระเอกเสียที ในที่ประชุมของบริษัท ซี คิว Food พระเอกก็คุยเป็นมิตรกับทุกๆคน จนกระทั่งอูซอนเริ่มรู้สึกรำคาญ พอหลังจากเลิกประชุมแล้ว พระเอกก็ยังไปเมาส์มอยหอยสังกับประชาสัมพันธ์ของบริษัท อูซอนออกมาพระเอกเลยทัก อูซอนบอกว่าผมไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก ผมต้องไปทำงานข้างนอกเพื่อไปเก็บรายละเอียดของอาหาร พระเอกก็เดินตามไป คุณจะมาตามผมทำไม คุณจะไปโปรยเสน่ห์กับใครก็ไป แต่ขอร้องนะอย่ามีเรื่องอื้อฉาวในทางชู้สาว พระเอกก็เลยบอกว่าฉันใส่ใจทุกคนเพราะฉันเป็นนายประกัน พอพ้นจากอาคารปุ๊บพระเอกก็เป็นพี่น้องกับอูซอนปั๊บนี่ซอน ฉันเอาใจทุกคนนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูอย่างเช่น ขนตรงนั้นน่ะอะอะไรพี่ ก็คือวันนั้นน่ะ เรานอนด้วยกันไม่ใช่เหรอซอน แล้วไงคะพี่ ขนที่หน้าท้องนายน่ะ มันแข็งไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันน่ะจะแนะนำร้านแว็กให้รับรองเนียนกริบ เฮ้ยพี่มันยุ่งอะไรกับผม จากนั้นอูซอนก็ไปร้านอาหาร และพระเอกก็มากินด้วย เมื่อพระเอกมาถึงบ้านก็เห็นว่านางเอกมีคนมาดูบ้านเพื่อที่จะเช่าบ้านต่อ และพระเอกก็ซื้ออาหารมาฝากนางเอก นางเอกบอกว่าเก้าอี้ที่อยู่บนบ้านน่ะ ฉันให้นายนะ นายจะได้เอาไว้นั่งกินเหล้ากับแฟน และเธอก็เดินจากไป ส่วนด้านอูซองพอกลับไปห้องห้องกลับเงียบ เขาเลยเดินมาที่ห้องโซยอง และพบว่ามีกระดาษเขียนไว้ว่าฉันไม่เหลืออะไรแล้ว และฉันขอโทษจริง ๆ ค่ะ เท่านั้นละจ้าอูซอนก็รีบเช็คอินเทอร์เน็ตของซอยองว่าอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าเธอโพสต์คำว่าสุดท้ายก็สิ้นหวัง อูซอนเลยมาสถานที่นั้นและตามหาเธอไปทั่ว ปรากฏว่าเธอมานั่งกินอาหารสบายใจเฉิบเธอบอกว่าถึงแม้จะเครียดก่อนกลับอเมริกาก็อยากกินอาหารอาจจะไม่ได้กินอีกแล้ว ทั้งคู่เลยคุยกัน แต่เผอิญนิสัยกลับเหมือนกัน ตรงชอบที่จำเบอร์โทรศัพท์ของร้านอาหาร จากนั้นทั้งคู่ก็พากันกลับบ้าน และอูซอนบอกว่าผมมีอะไรให้คุณทำคุณตกงานไม่มีเงินใช้หนี้พี่สาวของผม ให้ผมหางานให้คุณทำผมก็เลยจะให้คุณมาเป็นเลขาของผม หลังจากนั้นพี่สาวของอูซอนก็โทรมา และบอกว่าได้รับเงินคืนทั้งหมดแล้ว โดยหารู้ไม่อูซอนเป็นคนโอนไปเอง ในวันต่อมา พระเอกได้มาที่เก็บกระดูกของแฟนเขา แต่เผอิญเจอกับซอยอง ซอยองเลยถามว่านั่นแฟนเธอเหรอ และ อี พี ที่หกก็จบลง